แจกสูตรเทรดหาเงินซื้อเตียงนอนกันครับ การนอนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าเรานอนหลับไม่สบายและนอนหลับไม่เต็มอิ่มเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียสุขภาพได้ ดังนั้นแล้วการซื้อที่นอนที่มันดีต่อสุขภาพของเราเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ แต่มันจะดีกว่าไหมครับผมถ้าเราสามารถเทรดแล้วนำเงินตรงนี้ไปซื้อเตียงนอนได้ โดยเนี่ยผมจะมาทำ challenge เทรดหาค่าซื้อเตียงนอนครับ โดยเป้าของผมอยู่ที่ 30,000 บาท มาดูกันว่าเทคนิคในวันนี้จะเป็นเทคนิคอะไรนะครับ ใครที่ดูคลิปตรงนี้อยู่ถือว่าโชคดีมากนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมครับผมว่าผมเนี่ยทำได้ยังไงถึงได้ขึ้นเครื่องบิน Business Class ครั้งแรกในชีวิต ได้เดินทางท่องเที่ยวหลากหลายประเทศมากกว่า 7 ทริปในช่วงปีที่ผ่านมา ได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจ อยากไปไหนก็ไปได้ ได้ไปใช้ชีวิตแบบที่ผมเคยฝันไว้ครับ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากโชคหรือว่าอะไรครับ แต่มันเกิดจากสิ่งที่ผมทำครับ เรียกว่ารายได้จากการทำ Affiliate Marketing ครับ อยากบอกใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ ผมอยากบอกว่าเงินมันอยู่ในอากาศจริงๆครับ อยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะคว้ามันไว้ได้ก่อน ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ที่ดีมากๆ และได้ผลลัพธ์จริง อยากจะชวนคนมาร่วมทีมและพร้อมจะคว้าโอกาสเนี้ยไปด้วยกันครับ ไม่ว่าใครจะเป็นครีเอเตอร์รูปแบบไหน มีผู้ติดตามรวมกันทุกช่องทาง 10,000 คนขึ้นไปครับ ถ้าคุณมีใจและมีไฟที่อยากจะเรียนรู้ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง โปรเจกต์ตรงนี้จะเปลี่ยนจากยอดผู้ติดตาม กลายเป็นรายได้แบบจับต้องได้ครับ โอกาสสร้างรายได้ 6 หลักแบบที่ผมทำได้อยู่ ทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันครับ เพราะมันคือช่องทางการตลาดที่ใครก็เริ่มได้ครับ และที่สำคัญแล้วผมมันฟรี ทุกคนไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีพนักงาน ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ ใครอยากปั้นช่องให้ได้ผลลัพธ์แบบที่ผมได้อยู่ตอนนี้ คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ผมสมัคร Reward HUB แล้วบอกว่าตามมาจากช่อง Cam BKK รายได้จากการตลาดที่มันเปลี่ยนชีวิตผมได้ มันก็อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cam BKK นะครับผมวันนี้ผมมีสูตรเทรดมาแจกครับทุกคนเป็นสูตรเทรดที่ใช้งานได้ค่อนข้างดี ผมก็จะมาทำ challenge กับสูตรเทรดนี้ด้วย ในการที่ทำเงินเนี่ยให้ได้ถึง 30,000 บาท และนำเงินตรงนี้ไปซื้อเตียงนอนใหม่ครับเพราะว่าเตียงนอนเก่าของผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะนานมากๆแล้วก็นอนแล้วหลังๆก็ปวดหลังแล้วครับเป็นฟูกเก่าๆอันนึงเลยไม่ได้อัปเกรดที่นอนสักทีวันนี้นะครับผมเราจะต้องมาอัปเกรดที่นอนกันแล้วโดยผมเตรียมงบประมาณเลยทั้งเตียงนอนทั้งฟูกนะครับรวมทุกอย่างและทั้งผ้าปูใหม่นะครับหลายๆอย่างเลยก็ 30,000 บาทน่าจะเพียงพอแล้วครับผมทำให้เรานอนหลับสบายและทำให้เราสุขภาพดีขึ้นครับมาดูกันครับผมว่าเทคนิคในวันนี้จะเป็นแบบไหนนะครับเผื่อทุกคนเนี่ยได้นำไปใช้ทำกำไรกันได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ไม่ชักชวนทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมเป็นเพียงการมาแชร์ความรู้เท่านั้นการลงทุนในตลาด binary option มีความเสี่ยงสูงครับทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงได้ก่อนมาลงทุนนะครับตอนนี้ผมอยู่กับโบรกเกอร์ 8xTrade เหมือนเดิมนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ผมใช้เทรดอยู่เป็นประจำเลยเรื่องการฝากการถอนเนี่ยยังไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยครับถ้าใครสนใจอยากเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ 8xTrade นะครับสามารถคลิกลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและตอนนี้ผมมีกลุ่มเรียนรู้ฟรีด้วยครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ครับใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยยังมีความรู้ไม่มากพอหรือว่าอยากหาความรู้เพิ่มเพื่อจะได้นำความรู้ตรงนี้ไปเทรดทำกำไรนะครับผมแนะนำเลยให้เข้ามาในกลุ่มเรียนรู้ของผมตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับเพราะว่า ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้แบบฟรีๆเลยครับเพียงแค่ทุกคนเนี่ย add ไลน์ QR Code ทักขอกับแอดมินหรือว่าคลิกลิงก์เข้ากลุ่มที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับภายในกลุ่มเนี่ยก็จะมีโค้ชมืออาชีพครับเขาจะมาไลฟ์สอนทุกคนเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยทุกคนสะดวกเวลาไหนก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ทุกช่วงเวลาเลยครับมีไลฟ์สอนเนี่ยประมาณ20กว่ารอบต่อสัปดาห์เลยถือว่าเยอะมากๆเลยนะถ้าใครสนใจอยากเข้ามาเรียนรู้นะครับผมทักหาแอดมินได้เลยมาครับสำหรับเทคนิควันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ยากเลยครับผมมีใช้เครื่องมือเพียงแค่2ตัวเท่านั้นครับอย่างแรกเราจะเทรดกันใน time frame 1 นาทีนะครับให้ทุกคนตั้งไปที่1นาทีก่อนนะและหลังจากนั้นทุกคนก็อย่าลืมการตั้งหมดอายุเป็น1นาทีด้วยนะครับหลังจากนั้นมาเพิ่ม indicator กันครับไปที่คำว่าตัวชี้วัดนะครับให้ทุกคนไปที่คำว่าเส้นค่าเฉลี่ยครับ moving average เราจะไม่ใช้ค่าดั้งเดิมของมันนะครับให้เราเปลี่ยนจาก 14 เนี่ยเป็น 12 นะครับจาก SMA เป็น EMA ให้เรียบร้อยเส้นเนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลยอยากเป็นสีอะไรผมอยากให้มันเป็นสีม่วงครับรอบนี้แล้วก็เส้นความหนาเนี่ยก็ขยายใหญ่ให้มันนิดหนึ่งนะครับก็กดเลือกใช้ไปก็จะได้เส้นสีม่วงแบบนี้สวยๆออกมาต่อมาอีกหนึ่งเครื่องมือครับเครื่องมือนี้ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะทุกคน search คำว่า MACD ได้เลยครับผมกดเปิดขึ้นมา setting ให้มันนิดนึงครับค่าอยู่ที่ 4 9 และก็4นะครับหลังจากนั้นกดเลือกใช้ไปได้เลยและมาดูวิธีใช้งานกันครับทุกคนวิธีใช้งานของ MACD กับตัวเส้น EMA 12 ของเราเนี่ยจะต้องใช้งานการเทรดกันแบบตามเทรนด์ครับทุกคนจะเป็นแบบสวนเทรนอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อย work ครับบอกเลยว่าถ้าเทรดตามเทรนและทุกคนดูเทรนออกเนี่ย EMA 12 เนี่ยบอกได้อย่างแม่นยำพอสมควรเลยนะครับมาดูกันว่าใช้งานยังไงมาดูในฝั่งขา buy กันก่อนนะครับผมอย่างแรกนะครับให้เรารอแท่งเทียนครับปิดตัวอยู่เหนือเส้น EMA 12 ให้เรียบร้อยก่อนถ้าแท่งเทียนปิดตัวอยู่เหนือเส้น EMA 12 เรียบร้อยแล้วให้เรามาดูเจ้าตัว volume ของ MACD ครับว่าเป็นสีเขียวไหมถ้าเป็นสีเขียวเหมือนกันโอเคเราสามารถ follow buy ได้แล้วแต่อีกหนึ่งเงื่อนไขที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตคือเส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีส้มขึ้นมาหรือยังถ้าตัดขึ้นมาแล้วแบบนี้เราสามารถ follow buy แท่งเทียนถัดไปได้เลยครับก็จะเห็นใช่ว่าเราก็ win ในแท่งเทียนถัดมาเลยนั่นเองนะครับและถ้าทุกคนอยากจะ buy ต่ออยากจะ follow buy เนี่ยขึ้นไปต่อตามเทรนเทคนิคนี้ผมแนะนำว่าเทรดตรงช่วงบริเวณเส้นตัดดีที่สุดครับถ้าทุกคนเทรดตามเทรนและอยากจะไหลไปยาวๆเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ชัดว่าถ้าทุกคนรอแท่งสีแดงมาแล้วพอมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนี่ยเราถึงจะเข้าออเดอร์จบแท่งนี้เป็นไงครับทบ3ไม้ก็แพ้เหมือนกันเทคนิคนี้จะใช้การเดินเงิน3ไม้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มีโอกาสแพ้เลยนั่นเองแต่ถ้าทุกคนเล่นตามบริเวณจุดตัดจริงๆนะครับฝั่ง buy ครับทุกคนก็ต้องรอนะครับทุกคนเห็นไหมว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันตัดลงมาแล้วแปลว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขฝั่ง buy เราต้องรอเส้นสีน้ำเงินเนี่ยตัดเส้นสีส้มขึ้นไปก่อนซึ่งบริเวณนี้ทุกคนจะเห็นชัดว่าเอ้ยตรงนี้ตัดไหมวะตรงนี้ตัดไหมวะตรงนี้ก้ำกึ่งแปลว่ามันยังไม่ชัวร์ว่ามันจะเข้าเงื่อนไขหรือเปล่าเราก็ต้องรอดูครับรอที่มันตัดจริงๆอ่ะอย่างบริเวณนี้ครับทุกคนเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันตัดขึ้นมาแล้วเส้นสีน้ำเงินตัดขึ้นมาเป็นเรียบร้อยพอมันตัดเสร็จเรากด buy ก็จะ win แบบชัดเจนได้เลยเห็นไหมครับผมแบบนี้เลยนะครับสำหรับฝั่ง buy ประมาณนี้ครับมาที่ของฝั่ง sell ครับทุกคนในฝั่งขา sell ก็คล้ายๆกันเลยนะครับให้เรารอแท่งเทียนเนี่ยปิดตัวใต้เส้น EMA 12 ของเราก่อนนะครับแท่งเทียนสีแดงแบบนี้พอปิดตัวต่ำกว่าเส้น EMA 12 เสร็จแล้วนะครับเรามาดู MACD กัน MACD เป็นสีแดงไหม volume เป็นสีแดงและเส้นสีน้ำเงินเนี่ยตัดเส้นสีส้มลงมาหรือยังตัดเรียบร้อยครับแล้วกด sell แท่งเทียนถัดมาก็จะชนะในแท่งเทียนถัดมาได้เลยอย่างชัดเจนเห็นไหมครับตรงนี้เงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ก็มีประมาณนี้ครับแต่ผมเพิ่มจุดสังเกตให้อีกนิดนึงครับทุกคนเพราะว่าบางทีมันไม่เข้าเงื่อนไขเป๊ะๆเราอาจจะไม่ได้เข้าออเดอร์ก็ได้อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถหาจุดเข้าเพิ่มและปิดทำกำไร ให้จบได้เร็วขึ้นได้นั่นเองนะครับไปดูกันวิธีสังเกตเป็นยังไง ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นนะทุกคนเห็นไหมครับผมว่าตรงบริเวณ 3 แท่งเทียนชุดนี้สีเขียวนะครับตอนนี้คือแท่งเทียนเนี่ยไม่ได้ปิดอยู่เหนือเส้นของ EMA 12 ของเรา แต่ว่าตัว MACD ด้านล่างเนี่ยครับเป็น volume สีเขียวแล้วก็เส้นสีน้ำเงินเนี่ยตัดขึ้นมาแล้ว แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงครับเราก็ยังไม่ได้เข้าเทรดใช่ไหมเพราะมันยังไม่เข้าเงื่อนไขของ 1 เงื่อนไขของเราเงื่อนไขแรกเลย ให้เราสังเกตอย่างนี้ครับถ้าแท่งเทียนถัดมาเนี่ยมันเป็นแรงขายขึ้นไปแบบนี้ปึ้งขึ้นไปนะครับ volume แท่งเทียนฝั่ง buy ขึ้นมาและปิดอยู่เหนือเส้น EMA แบบนี้นะครับเราก็สามารถกด follow buy ได้เลยครับด้วยเงื่อนไขเนาะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันตัดขึ้นมาแล้ว แปลว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นเทรนด์ขาขึ้นได้แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วแท่งนี้เราแพ้ครับในไม้แรกทบไปไม้ที่ 2 ก็ชนะครับหรือทุกคนจะรอแบบ safe safe เลยก็ได้ก็คือรอแท่งที่ 2 ให้มันมาแตะเส้น EMA ของเราก่อน แล้วมันมี pullback กลับไปปฏิเสธแบบนี้เราก็ค่อยกด buy แท่งเทียนถัดมาก็ได้ครับจะได้ไม่ต้องทบเงินนะ อันนี้ก็คือให้คนลองไปสังเกตดูแล้วกันจุดเข้าเพิ่มเติมครับใช้ได้ทั้งฝั่ง buy และ sell เลยสำหรับจุดสังเกตเพิ่มเติมเมื่อกี้นี้นะครับเงื่อนไขการใช้งานมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันเข้าออเดอร์จริงกันดีกว่ามาครับเรามาเริ่มเทรดกันตอนนี้ผมมีทุนอยู่ที่ 53,544 บาท เป้าหมายของผมคือ 30,000 บาทครับทุกคนจะต้องทำให้ได้ครับตอนนี้ยังไม่มีเงื่อนไขอะไรเข้าเลยครับเพราะว่าผมเพิ่งจะเปิดกราฟมาเลยนะครับแล้วก็เพิ่งจะตั้งค่าเสร็จนะรอกันไปสักพักครับเดี๋ยวน่าจะมีจุดเข้าให้เดี๋ยวเราเข้าออเดอร์กันเลยเฮ้ยทุกคนเหมือนจะมีมาครับทุกคนตัวคู่ AUD ครับทุกคนทุกคนเห็นไหมครับผมว่าเส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีส้มลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแท่งเทียนเนี่ยก็ปิดตัวอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 12 ของเราด้วย อันนี้ผมตั้งเป็นสีเหลืองแทนนะครับทุกคนเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับเพราะว่าถนัดสีเหลืองมากกว่าแต่ตอนสอนเนี่ยครับก็ใช้สีม่วงไปนั่นเองแต่มันคือเส้นเดียวกันนะครับอย่าตกใจนะรอเข้าออเดอร์กันครับทุกคนครบทุกเงื่อนไขเลยในจุดตัดพอดีปุ๊บเข้าไปแล้วโอ้โหได้ราคาดีเลยครับราคาเปิดเราต้องมารอลุ้นดูครับทุกคนว่าจะ win ไหมรอบนี้ ผมเข้าออเดอร์ไปที่ 5,000 บาทนะผมจะเดินเงิน 5,000 บาท และผมก็มาเห็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัว EUR USD ครับทุกคนผมเล็งไว้ตั้งแต่แรกเลยนะ คือมันตัดกันพอดีนะ ในส่วนของเส้นสีน้ำเงิน ตัดเส้นสีส้มลงมาตั้งแต่แรกแล้วครับ และทีเนี้ยผมเห็นว่าราคามันได้ราคาดีกว่าราคาเปิดแท่ง ผมเลยเข้าไปอีกออเดอร์หนึ่งเลยครับของ EUR USD นะครับ เข้าไปมาพร้อมกันได้แบบนี้เลยครับ เพราะว่าเวลาปั้นพอร์ตจริงๆเนี่ยผมก็จะใช้แบบนี้ครับ ถ้ามันเข้าเงื่อนไขทั้ง 2 ตัวเลย ผมจะเข้าพร้อมกัน 2 ตัวเลยครับ แล้วเรามารอดูกันครับผมอีก 2 ตัวนี้ว่ามันจะ win ให้กับเราไหมตอนนี้มันกลับขึ้นไปแล้ว และกำกึ่งๆด้วยตัว AU ก็ขึ้นไปเลยครับ น่าจะต้องทบไม้2นะ มารอลุ้นดูกันทุกคน ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะ win ไหมรอบนี้ อาจจะต้องทบได้ เฮ้ยแต่ตัว EUR USD ลงมาแล้วนะทุกคน เราได้ราคาดีด้วย EU แต่ AU ไม่แน่ครับ เฮ้ยแต่ AU ก็ลงมาแล้ว เฮ้ย โหรู้ไซแบบนี้เลยเหรอ AU โอ้โห 3 2 1 โอ้โห win 2 ตัวเลยครับ โอ้โห สุดยอด เรา win 2 ตัวเลย 4,309 บาทครับ บวกมาแล้ว โอ้โห 2 ไม้แรกไวมากๆครับ ผมบอกแล้วครับผมว่าเทคนิคนี้ใช้งานได้ดีครับ ตรงช่วงบริเวณจุดตัดนะครับทุกคนเห็นไหมพอมันเป็นจุดตัดแบบนี้เราสามารถใช้งานได้ตัว EUR USD เนี่ยเราได้ราคาดีด้วยนะครับ แล้วก็เห็นไหมเส้นสีน้ำเงินตัดลงมาจริง ๆ ด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วฝึกสังเกตนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยใช้งาน indicator ตัวเนี้ยได้ดีมากขึ้นครับ ตอนนี้บวกมาแล้ว2ไม้ครับ เดี๋ยวเราเข้าออเดอร์ถัดไปครับ ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณที่จะน่าเข้าเลยนะสักตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นเทรนด์ไปแล้วเลยยังไม่ได้เข้านั่นเอง ออเดอร์ที่ 2 ครับในคู่ EUR GBP ครับทุกคนมองเห็นจังหวะเข้าพอดีนะ ตรงนี้เป็นอีก trick หนึ่งจุดสังเกตให้ทุกคนได้เข้านะครับทุกคนเห็นไหมผมว่าแท่งเทียนเนี่ยปิดตัวต่ำกว่าเส้น EMA 12 ของเรานะครับ และก็ ตัว MACD เนี่ยเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าจุดตัดเนี่ยมันตัดมาก่อนหน้านี้แล้วเราไม่ได้เข้าตรงบริเวณที่มันเพิ่งจะตัดนั่นเองเพราะว่าบริเวณที่มันเพิ่งจะตัดนะครับตัวแท่งเทียนเนี่ยยังไม่ปิดต่ำกว่าเส้น EMA ของเราเลยนั่นเองดังนั้นจุดสังเกตตรงนี้ก็คือถ้าแท่งเทียนมันปิดต่ำกว่าเส้น EMA เรียบร้อยแล้วและ MACD ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยเข้าออเดอร์ก็ได้ครับแต่ถ้าว่า MACD มันตัดไปไกลมากๆแล้วและแท่งเทียนมันยังไม่ปิดตัวต่ำกว่าเส้น EMA ของเราเนี่ยไม่ควรเข้านะครับให้ประมาณสัก 3-4 แท่งเทียนนะครับถ้ามันไม่ตัดลงมาแล้วเนี่ยปล่อยไปเลยครับออเดอร์นั้นรอหาจังหวะเข้าฝั่ง buy แทนเลยครับไม่งั้นแล้วมันจะมีโอกาสที่มันจะหลอกทางเราได้นั่นเองนะครับแล้วมาดูผลลัพธ์กันครับผมทุกคนอีก 5 4 3 2 1 เรา win สิครับโอ้โหบวกมา 5,170 บาทครับออเดอร์นี้ผมกดไปที่ 6,000 บาทครับเพราะว่าผมจะขยับการเทรดเนี่ยให้มันถึงเป้าหมายได้เร็วมากขึ้นครับตอนแรกผมมีทุน 50,000 ผมเทรด 10% ของพอร์ตก็คือ 5,000 บาทพอผมมีทุน 60,000 ผมก็เทรด 6,000 บาท 10% ของพอร์ตเหมือนกันมาครับเรามารอเข้าออเดอร์ถัดไปดีกว่าตอนนี้เราเทรดชนะติด 3 ครั้งแล้วครับทุกคนมารอดูออเดอร์ถัดไปกันตอนนี้ยังไม่มีออเดอร์ให้เข้าเลยครับโอเคครับทุกคนหลังจากนั่งรอออเดอร์สักพักนะผมเปิดไว้ 6 จอแบบนี้เลยนะครับก็มีจุดให้เราได้เข้าครับนี่ครับทุกคนเห็นไหมคู่ GBP USD ครับเข้าทุกเงื่อนไขของเราเลยนะผมก็เตรียมเข้าครับแต่ว่าผมเนี่ยเข้าไม่ทันนะผมรอให้ราคามันกลับขึ้นไปก่อนตอนนี้ราคามันเป็นราคาที่ไม่ดีเลยผมจะรอแท่งเทียนเนี่ยกลับขึ้นไปก่อนมีเวลาอีก5วินี่ขึ้นมาปุ๊บผมกดเข้าออเดอร์ sell เลยครับครบทุกเงื่อนไขเลยนะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยจริงๆมันตัดไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ก้ำๆกึ่งๆอยู่เนาะและมาดูกันไม้นี้จะได้ทบไหมมีโอกาสได้ทบสูงเหมือนกันนะผมเตรียมทบไว้ก่อนเลยครับออเดอร์ที่2เนี่ยผมจะทบไปที่ 12,600 บาทครับและเข้าออเดอร์ไปไม้ที่2ครับไม้แรกแพ้ไปครับไม่เป็นไรเราทบไม้ที่2ไปเลยมาลองลุ้นดูกันครับทุกคนไม้ที่2อุ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วครับทุกคนลงมาแล้วโอ้โหตอนแรกคิดว่ามันน่าจะกลับตัวขึ้นไปนะแต่ไม่มีทางครับเพราะว่า MACD บอกมาว่าจะลงเป็นไปได้ยากมากที่มันจะขึ้นนะครับต้องบอกแบบนี้มาลุ้นดูกันทุกคนอีกประมาณ20กว่าวิครับเราจะ win ไหมสำหรับไม้นี้ครับถ้า win รอบนี้ก็แปลว่าเราชนะ4ครั้งติดแล้วนะครับมาทุกคนอีก5 4 3 2 1 เรา win สุดยอดครับบวกมา 1,858 บาทเป็นที่เรียบร้อยครับก็เรามีแพ้ไปด้วยไม้หนึ่งนะ 6,000 บาทครับแล้วก็มาได้ชนะที่ไม้ทบนั่นเองก็เท่ากับว่าเราชนะ 1 2 3 4 ไม้ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เท่ากับว่าผมบวกมาแล้ว 18,644 บาทครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เลยครึ่งทางมาแล้วเหลือแค่ 12,000 บาทเนี่ยก็จะครบตามเป้าแล้วเดี๋ยวผมออกไปเทรดนอกสถานที่ที่ผมจะไปซื้อเตียงพอดีเลยครับเหลืออีก2ไม้เท่านั้นไปนั่งเทรดชิวๆแล้วก็ไปเลือกเตียงเลือกที่นอนด้วยครับทุกคนและก่อนที่จะไปออกไปซื้อของที่อีเกียนะครับถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มมาเรียนรู้ฟรีนะครับสามารถแอดไลน์ QR Code ตรงนี้ทักขอเข้ากลุ่มกับแอดมินได้เลยนะครับผมและใครที่เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ 8xTrade ผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับผมหรือว่าทักสมัครขอกับแอดมินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและถ้าเติมเงินเข้าไป 1,500 บาทนะครับอย่าลืมรับสิทธิพิเศษตรงนี้ไปด้วยก็คือทุกคนจะได้รับสัญญาณ Sig-Zy Predator ฟรีครับกับเจ้าตัว Script Sniper ครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือทุกคนจะได้เข้าห้องกลุ่มเทคนิคลับด้วยครับจะมีไลฟ์พิเศษให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปหาความรู้กับโค้ชมืออาชีพที่เขาจะมีเทคนิคใหม่ๆมาแบ่งปันกับทุกๆคนครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนำไปใช้ทำกำไรให้กับตัวเองนั่นเองนะครับใครสนใจนะก็แอดไลน์ QR code ตัวเนี้ยทักสอบถามแอดมินได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมออกไปซื้อเตียงกันแล้วครับทุกคนไปเจอกันที่อีเกียเลยครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่อีเกียครับผมมาซื้อเตียงนะและตอนนี้ผมก็ได้เข้าออเดอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตัว EUR USD แต่ว่าผมตั้งเวลาผิดครับทุกคนผมดันไปโดนเป็นตัว15นาทีแต่ว่าโชคดีมันอีกแค่ประมาณนาทีครึ่งมันก็จะจบแล้วนะผมเข้าออเดอร์ไปที่ 7,000 บาทครับเพราะว่าตอนนี้ทุนของผมอยู่ที่ 70,000 บาทและผมก็เลยเทรดที่ 10% ของพอร์ตก็คือ 7,000 บาทผมเลยเข้าออเดอร์ไปครับมารอลุ้นดูกันครับนาทีกว่าเลยว่าจะ win ไหมนะครับอะไรเกิดขึ้นได้ครับแต่ตอนนี้กราฟลงมาแล้วน่าจะ win ครับผมทุกคนเหลืออีกแค่30กว่าวิเท่านั้นเองลงมาแล้วสวยๆเลยครับลงมาแล้วอีก3 2 1โอ้โหเรียบร้อยครับผมเราก็ win มาเรือนที่เรียบร้อยอีก 6,032.47 บาทครับมาครับบวกมาอีก1ไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เรามีทุนอยู่ 78,221 บาทแล้วครับก็ยังขาดอีก1ไม้นะทุกคนก็จะครบแล้วทุกคนเพราะว่าตอนแรกเรามี 18,000 แล้วบวกไปอีก 6,000 ตอนนี้ก็เป็น 24,000 บาทแล้วขาดอีก1ออเดอร์ครับเดี๋ยวผมขอไปเดินดูของก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาเทรดกันอีก1ออเดอร์สุดท้ายครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็เดินเลือกเตียงอยู่นะก็มีเตียงหนึ่งที่ผมสนใจกับฟูกนะครับก็ราคารวมๆประมาณ 24,000 บาทเลยซึ่งเราได้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังขาดชุดผ้าปูชุดผ้านวมชุดปลอกหมอนผมก็เลยกะเอาอีก1ไม้เพื่อที่จะได้ cover ตรงค่าใช้จ่ายตรงนี้ทั้งหมดนั่นเองและผมก็ไปทำการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยครับมันจำนวนเงินมันอยู่ที่ประมาณ 23,980 บาทนะครับแล้วก็ได้ส่วนลดนิดหน่อยครับเป็น 22,411 บาทนะครับจัดไปครับผมทุกคนจ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วมาครับผมไม้สุดท้ายของเราวันนี้จากทุน 78,000 ของเราครับกดไปที่ 7,000 บาทครับทุกคนหาจังหวะเข้าออเดอร์แรกกันมาครับผมคู่ GBP JPY ครับเข้าออเดอร์ไปแล้วครับผมตรงตามเงื่อนไขเลยนะเส้นตัดลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมแท่งเทียนปิดต่ำกว่า EMA เรียบร้อยนะครับเราได้ราคาดีกว่าราคาเปิดด้วยนะครับ Volume MACD เป็นสีแดงด้วยมารอลุ้นด้วยกันแต่ผมคิดว่าน่าจะต้องทบแต่ลงมาแล้วลงมาแล้วทุกคนยังไงจะได้ทบไหมผมเปิดไว้ก่อนนะผมขอดูก่อนแต่ขึ้นไปแล้วเตรียมทบเลยครับผมอีก3 2 1โอเคผมกดทบไปครับไม้ที่2โอ้โหได้ราคาไม่ดีเท่าไหร่ครับทุกคนมารอดูด้วยกันทุกคนไม้ที่2นะครับมันขึ้นไปแล้วครับผมเตรียมทบเลยไม้สุดท้าย 30,740 บาทครับไปเข้าออเดอร์ปึ้งครับผมเข้าไปแล้วเมื่อกี้แพ้ไปครับไม้ที่2มารอลุ้นไม้ที่3ครับทุกคนโอ้โหได้ลุ้นเลยนะเนี่ยมันกลับขึ้นไปหรือเปล่าครับทุกคนแต่ผมเชื่อใน MACD ลงมาแล้ว MACD ครับเส้นสีน้ำเงินตัดมาแล้วครับผมทุกคนจุดตัดตรงนี้สวยงามมากไปแล้วครับผมลงมาแล้วและเป็นยังไงครับ3 2 1เรา win ครับโอ้โห มาจบที่ไม้ที่3ครับบวกอีก 26,491 บาทครับถ้าว่าตอนนี้ผมบวกมาแล้วประมาณ 29,635 บาทครับทุกคน และเราก็ได้เตียงนอนของเรามาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปสรุปคลิปกันครับนี่ครับทุกคนประวัติการเทรดของเรานะเทรดตั้งแต่ประมาณบ่าย2:47 นาทีนะครับผมไม้แรกของเราแล้วก็ต่อด้วยไม้ที่2ที่เราชนะติดนะ3ไม้ติดตรงนี้แล้วก็มาทบ1ไม้ครับผมแล้วก็มาชนะอีก1ไม้นะและก็มาไม้สุดท้ายครับผมทุกคนที่เราเห็นกันก็คือทบถึง3ไม้เลยก็ win เป็นที่เรียบร้อยบวกประมาณ 29,000 กว่าบาทนะครับ เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับเตียงใหม่ของผมก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะห้องนอนห้องผมก็เป็นห้องเล็กๆนะครับผมไม่ได้ห้องอะไรใหญ่มากครับใช้ชีวิตแบบมีความสุขและนอนไม่ปวดหลังและมีสุขภาพที่ดีก็เพียงพอแล้วครับทุกคนถือว่าทำ challenge สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับยังไงทุกคนก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้กันดูได้นะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของจังหวะตัดเส้นของ MACD ด้วยครับบางคนอาจจะยังสังเกตไม่เก่งเนาะแนะนำว่าให้ใช้บัญชีทดลองที่ 8xTrade มีอยู่ก่อนก็ได้ครับอย่าเพิ่งใช้เงินจริงนะครับถ้าใครยังมีบัญชีของ 8xTrade นะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผมก็จะมีบัญชีทดลอง 10,000 เหรียญน่ะให้ทุกคนไปทดลองเทรดได้เลยครับสามารถทดลองเทคนิคนี้จากบัญชีทดลองก่อนก็ได้นะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะมี challenge อะไรแบบนี้อีกก็ฝากทุกคนกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ